ค่ะก็วันนี้นะคะสำนักงานเกษตรอำเภอยางตลาดนะคะ ก็จะพามาดูแปลงใหญ่ผำค่ะ
ไข่ผำหรือไข่น้ำ หรืออีกชื่อหนึ่งคือคาเวียร์มรกต จัดเป็นพืชดอกขนาดเล็กที่สุดในโลก และพบได้เฉพาะในแหล่งน้ำสะอาดเท่านั้น ซึ่งผลการศึกษาวิจัยจากทีมวิจัยคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล พบว่าผำมีปริมาณโปรตีนสูง อีกทั้งมีวิตามินแร่ธาตุและไฟเบอร์สูง ช่วยเสริมสร้างกระดูก สร้างภูมิคุ้มกัน และช่วยในระบบการย่อยอาหาร เหมาะกับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก นอกจากนี้ยังเจริญเติบโตได้ไว และใช้ทรัพยากรในการผลิตต่ำ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนไข่ผำและผักกระเฉดหนามบ้านเชียงงาม ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนจะยกระดับเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ผำตำบลบัวบาน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลบัวบาน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ มีสมาชิกทั้งสิ้น สามสิบ ราย และมีบ่อเลี้ยงไข่ผำบนเนื้อที่กว่า หกสิบ ไร่ จำหน่ายกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เกษตรกรมีรายได้เฉลี่ยจากการเลี้ยงไข่ผำต่อครัวเรือนประมาณ สองแสนหกหมื่น บาทต่อปี รวมรายได้ของกลุ่มปีละประมาณ แปด ล้านบาท สนใจผลิตภัณฑ์ไข่ผำหรือสนใจทำธุรกิจเลี้ยงไข่ผำ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ นายพิษณุ ภูบุญทน โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก หนึ่ง เก้า สาม สอง เก้า
แปลงใหญ่ผำตำบลบัวบาน เฮ้